พระคาถาขุนแผนชมตลาด ใช้เสกแป้งผัดหน้าหรือเสกใส่ฝ่ามือลูบหน้าเสยผม ระลึกถึงครูอาจารย์เจ้าของวิชาและคนที่เราปรารถนาที่ต้องการ ตลอดจนฝูงชนทั่วไปไม่เจาะจงว่าเป็นผู้ใดโดยเฉพาะ เห็นผลมามากแล้วศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักแล อันหนึ่ง ใช้คาถานี้ด้วยความมีสติยึดมั่นในคุณธรรม และรับผิดชอบเพื่อความเจริญของตัวท่านและครอบครัวด้วยเทอญ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ โอมศรีๆหน้ากูคือใบบัว ตัวกูคือวงพระจันทร์ กูจะเสกแป้งน้ำมันทาให้เจ้าแสนสิเนหา ให้พระยาแสนรัก สวาหะมะอะอุ นะเมตตาโมถามหา พุทธรักข้า ทาอ่อนใจ ยะเอ็นดู จิตตังวาปุพพังวา คันทังวา ราชกุมารีวา ราชกุมาโรวา อิตถีวา ปุริโสวา พานิชโชวา พานิชชาวา ปริเทวันติ มุทุกิตตัง ทิสวามุขัง กิตตังปิยังมะมะ ยังยังอินทสิเนหา พรหมสิเนหา อิสวนสิเนหา นารายณสิเนหา สวาหะประสิทธิ ประสิทธิจัง มิตตจิตตะ มิตตจิตตัง ผูกจิตผูกจัง โอมละลวยมหาละลวยสัพพะละลวยสวาหะอุเมตตาจะ มหาราชาสัพพะสิเนหะจะปูชิตาสัพพะสุขังจะมหาลาภังราชาโกรธังวินาศสันติ สาวสาวแซ่แซ่ไม่ไม่แม่แม่ ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้หญิงผู้ชายทั้งหลายทั้งปวงเอหิมะนาปังจิตตังปิยังมะมะ อิติปารมิตตา ติงสาอิติสัพพัญญามาคตา โอมราศีกูเอ๋ยจงมาเป็นอาจสีนาวาสมาเป็นเกียรติ สีชายมาเป็นช่วงหญิงชายทั้งปวงรักกูมิรู้วาย ด้วยสีกูงามคือฟ้าหน้ากูงามคือพระพรหม ฟ้าเห็นฟ้าชมพรหมเห็นพรหมรักหญิงเห็นหญิงรัก ชายเห็นชายทักกูอยู่ทุกเมื่อ ไม่เบื่อแต่สักวัน โอมหญิงชายทั้งหลายเอ๋ยมารักกูสวาหะ โอมสิทธิดำเนินสีสีกูงามคือฟ้าหน้ากูงามคือพระแมน แขนกูงามคือพระศรีฉัตร ทันฟันกูงามคือพระนารายณ์ กายกูคือพระอาทิตย์ ฤทธิ์กูคือพระจันทร์ สาวใช้ในสวรรค์เห็นหน้ากูก็อยู่มิได้ มากูจะรำลึกถึงต้นไม้ ต้นไม้ก็มาอ่อนอยู่งวยงง ก็จะรำลึกถึงพระยาหงส์ พระยาหงส์ก็มาทิ้งถ้ำทอง กูจะรำลึกถึงปลาในหนองก็มาลืมพระคงคา กูจะรำลึกถึงอัครมหาเสนาก็มาลืมซึ่งแท่นที่นอน กูจะรำลึกถึงลูกไก่อ่อนก็มาพลัดแม่ระเหระหนขวานขวายกูจะรำลึกถึงช้างพลายในป่าต้นก็มาลืมไพร กูจะรำลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่ กูจะรำลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล กูจะรำลึกถึงเจ้าไทยท่านก็มาปราณี กูจะรำลึกถึงเจ้าชีก็มาลืมสวดมนต์ กูจะรำลึกถึงฝูงคน ฝูงคนทั้งหลายก็มารักกูอยู่ทั่วหน้าทุกชั้นฟ้าและแผ่นดินกูจะรำลึกถึงพระอินทร์ท่านก็มาปารมนักรักกูทุกชั้นฟ้า ฝูงคนทั้งหลายเห็นหน้ากูก็มาร้องให้อยู่งายงาย โอมรำจิตรำจวนเหวยล่ำจักร่ำรักร่ำชมร่ำบน สวาโหมอิสวาสุปิโยปิยาจิตตาปิยามะมะ เอหิตุริตะ ติระตา